หัวหน้าผู้ฝึกสอนครับ โค้ช and player นะฮะ โค้ชท็อปไกรเกียรติภูธนทรัพย์ครับเชิญครับ
อ่ะในท่านต่อไปนะครับเรียนเชิญกัปตันทีมครับกัปตันโบสครับประลองสาวัสดีครับ
นี่คือทั้งสี่ท่านนะครับที่เราจะได้ทำการพูดคุยกันบนเวทีนะครับส่วนเราสองคนอาจจะไปประกบซ้ายขวา
อ่ะได้
แล้วก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านนะครับผู้บริหารของทีมเลยครับที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวในช่วงของการเสวนาหลังจากนี้เนี่ยถ้ามี ท่านใดที่มาที่ไปของการที่เราทำทีมนี้ขึ้นมา คืออะไรครับ
ครับก็ขอบคุณ แฟนคลับนะครับ แล้วก็สื่อมวลชนก่อนนะครับ ว่าวันนี้ได้มา เรารอคอยวันนี้มานานมากนะครับเรียกได้ว่าเก็บตัวฝึกซ้อมแล้วก็เป็นความลับมาตลอด
ครับ
ก็มีแพร่งพรายไปบ้างนะครับแต่วันนี้ก็เป็นวันที่เราเตรียมพร้อมในเรื่องขุมกำลังนะครับ
ครับ
พูดถึง Blackcat เนี่ยจริงๆแล้ว ต้องพูดก่อนว่าเป็นทีมที่ รวมตัวกันมาของสำหรับผู้คลั่งไคล้ฟุตบอล
ครับ
นะครับจะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยที่มา พบกันได้คุยกัน แล้วก็ตกลงกันว่าเราจะทำทีมโคราชอีกทีมหนึ่ง อยากจะทำทีมทีมหนึ่งขึ้นมาโดย มีพื้นฐานคือเป็นนักเตะโคราชจริงๆนะครับ ก็ เป็นการพูดคุยกันขั้นต้นแล้วก็ สรุปกันเลยว่าต้องหาทีมทำทีมหนึ่งนะครับ สรุปว่าในส่วนหนึ่งผมเองผมก็ดูแลในส่วนของ อะคาเดมี่สวัสดิ์แคทด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็มีเด็กซึ่ง
ครับ
ซึ่งได้รับการเรียกว่าเฟ้นมาตลอดระยะเวลาสามปีที่ไปทำอะคาเดมี่มา
ครับ
ก็อยากมีเวทีให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะครับ ซึ่ง ทางโคราชเองจริงๆก็เป็นจังหวัดใหญ่ซึ่ง มีนักเตะดีๆหลายๆคนนะครับ ก็มาจังหวะพอดีนะครับ เรียกว่า เรียกว่ามาเป็น มาเจอน้องน้องที่ว่าเป็นผู้คำวอร์ดของฟุตบอลด้วยคนหนึ่งก็ต้องขอแนะนำก่อนนะครับอ่ะน้องผมที่เป็นอดีตทีมชาติทุกคนรู้จักกันดีนะครับ ลุงเพชรเจริญวงศ์ครับ อดีตทีมชาตินะครับต้องบอกว่าเล่นฟุตบอลกับผมมาตั้งแต่เด็กๆด้วยกันนะครับ ก็คุยกันบอกว่า มาทำทีมกันด้วยกันไหม ลุงเพชรก็ทำทีมของสุราษฎร์ธานีอาร์มี่มาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับผมเองก็ในส่วนของดูเด็กๆอะคาเดมี่ด้วยส่วนหนึ่ง เลยผสมผสานกันว่าเราจะใช้ชื่อทีมเนี่ยเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของโคราชอีกทีมนะครับในการส่งเพื่อเล่นรายการนี้
ครับ
ครับ
พี่โจ้มีการ วางแผนมานานไหมครับก่อนที่จะตัดสินใจที่จะทำทีมขึ้นมา
เอ่อจริงๆแล้วอยากมีทีมแบบเนี้ยมาตั้งแต่ที่ผมทำอะคาเดมี่แล้ว
ครับสามปีที่แล้ว
สามปีที่แล้วเพราะว่าเป้าหมายคืออยากสร้างเด็กๆในโคราชหรือภาคอีสานเนี่ย ขึ้นมาเป็นนักเตะ ทั้งในส่วนของสวัสดิ์แคทด้วยหรือในส่วนของสโมสรอื่นด้วยตลอดอยู่แล้วแต่
ครับ
โอกาสของเด็กๆอ่ะยังน้อยมากที่จะได้ขึ้นชุดใหญ่หรือได้เล่นในลักษณะทีสองทีสาม
อืม
ฉะนั้นมันต้องมีโอกาสในการที่จะพาเด็กๆไปจุดนั้น
ครับ
ผมก็หาทุกวิถีทางครับเด็กๆก็ช่วงนั้นก็โควิดด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
บางคนต้องไปเดินสายแข่ง นะครับบางคนต้องไปแข่งรายการเล็กๆนะครับซึ่งรายการใหญ่ไม่มี
ใช่
แล้วบางคนปีนี้ก็มีแข่งขันยูทลีกด้วยส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็มียูทลีกของเราแข่งอยู่แล้วเราก็คิดว่า ในระดับกึ่งอาชีพหรือว่าที่จะก้าวสู่อาชีพเนี่ยจะต้องมีลีกลีกนึงที่เราต้องไปไปร่วมด้วย
ครับ
นะครับก็เลยเป็นช่องทางจังหวะพอดีเลยได้พบกับลุงเพชรด้วยลุงเพชรก็บอกว่าพี่โจเอาไงเอาตามนั้นเลยเราทำด้วยกันเลยเพราะว่าลุงเพชรก็คร่ำหวอดในวงการฟุตบอลในโคราชอย่างดีมาตลอดนะครับก็หานักเตะด้วยดูแลนักเตะด้วย ในส่วนของกองทัพด้วยส่วนหนึ่งฉะนั้นก็มีประสบการณ์ทางด้านการให้ความรู้อะไรหลายๆอย่างกับพวกเราแล้วก็คอยดูแลทีมงานของเราด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
พูดถึงเป้าหมายครับพี่โจใน การส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในซีวีโปรลีกในครั้งนี้นะหลายหลายทีมอาจจะมีการประสบการณ์นะครับจากการแข่งขันมาบ้างแล้วนะแต่ว่าในนามของเราเนี่ยถือว่าต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่จริงๆนะครับเพิ่งเปิดตัวนะครับเป้าหมายนะครับในการส่งทีมเข้าแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ครับพี่โจครับวางเป้าหมายของทีมไว้ยังไงบ้างครับ
คือส่วนหนึ่งต้องพูดถึงเรื่องโครงสร้างก่อนนิดนึงครับว่า จริงๆแล้วต่างประเทศเนี่ย ที่ผมได้รู้มาเนี่ย มีโครงสร้างของการจัดจัดรูปแบบทีมแบบนี้นะครับ เช่นลิเวอร์พูลแมนยูเนี่ยที่อังกฤษเนี่ยจะมีทีมเขาเรียกว่าทีมลีกลีก young นะครับเรียก young เรียกว่า young ลิเวอร์พูล young แมนยูอะไรพวกนี้เขาจะมีขึ้นต้นว่า young นะครับ
ครับ
ก็จะมีนักเตะของทีมชุดใหญ่ ลงมาเสริมกับเด็กๆเพื่อสร้างลีกเนี่ยขึ้นมา ฉะนั้น เราก็คิดว่าเราเอาโครงสร้างของตรงนี้ มาใช้ในทีมของเราด้วยนะครับ ก็ได้คุยกับท็อปด้วย ท็อปก็บอกว่าเรามีนักเตะซึ่งมีประสบการณ์หลายคน เรียกว่าเก็บตัวเลยนะครับ เก็บตัวนี่หมายถึงว่าไม่ให้ไปอยู่ทีมอื่น
อ่า
ตั้งแต่หมดฤดูกาลที่แล้ว
ครับ
ไม่ให้ไปลงสมัครทีมอื่น ไปลงทะเบียนทีมอื่น ให้มาอยู่ที่กับเรา ฝึกซ้อมกับเราใช้เวลานาน จนวันนี้ได้เปิดตัว ดังนั้นก็เป้าหมายที่เราตั้งไว้อย่างเดียวเลยนะครับ ขึ้นทีสามอย่างเดียว
ก็คือแรกนะครับกับการที่ได้เป็นผู้จัดการทีมสโมสรฟุตบอล ต้องถามก่อน ครั้งแรกไหมครับ
ใช่ สองใช่ครับเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยแล้วพี่เมย์เมธีเนี่ย มี การวางแผนอย่างไรเกี่ยวกับการจัดการทีม บ้างครับในช่วงนี้
เออส่วนมากก็จะใช้ประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ตอนเตะบอลอย่างเงี้ยเราก็มาปรับใช้กับกับทีมใหม่ซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับ
ครับ อืม